ปลดล้มละลายแค่ 3 ปีจริงหรอ สวัสดีครับทุกคนผมธนูทนายความสำนักงานกฎหมายธนูคลิปนี้ EP ที่ 34 ตอบคำถามลูกหนี้คำถามนี้ถามกันเข้ามาบ่อยนะว่าหลังจากที่ศาลได้มีคำพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลายแล้วเนี่ยเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้นเนี่ยก็จะถูกปลด จากการเป็นบุคคลล้มละลายสามารถทำนิติกรรมสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติจริงหรือคำตอบคือ จริงง่ายๆเลย <laughs> ก็มันจริง คือจริงในกรณีนี้เนี่ยสำหรับลูกหนี้ปกตินะครับแต่มันมีลูกหนี้กลุ่มพิเศษที่กว่าจะปลดล้มละลายเนี่ยสูงสุดถึง 10 ปีนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังฮะเบื้องต้นนะครับ อธิบายผลของการปลดล้มละลายก่อนคือ หลุดพ้นจากหนี้สินทั้งปวงนะฮะหนี้ทั้งหมดเนี่ย set zero เลยฮะเป็นศูนย์เลยนะครับวิธีการปลดล้มนะฮะมีอยู่ด้วยกัน2รูปแบบนะฮะรูปแบบที่1คือปลดโดยคำสั่งศาลนะครับก็จะมีเงื่อนไขอาจจะต้องชำระหนี้เกิน 50% อะไรต่างๆนะฮะกับปลดล้มเมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาแต่คลิปนี้จะพูดเฉพาะการปลดล้มเมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาซึ่งจะมีผลทันทีนะฮะโดยไม่ต้องให้ศาลได้มีคำสั่งใดๆทั้งสิ้นขึ้นให้ไว้บนหน้าจอนะครับเป็นประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เรื่องปลดจำเลยจากล้มละลายประกาศดังกล่าวประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษานะครับ ข้อความวรรคแรกนะครับก็คือขอให้แจ้งให้ทราบว่าตามประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ลงวันที่ 9 พฤศจิกายน 61 นะโอเคฮะ ไปบรรทัดที่ 3 เลยนะครับก็คือเป็นบุคคลล้มละลายนับแต่วันที่ 3 ตุลา 2561 นั้น วรรค 2 บัดนี้ครบกำหนดระยะเวลา 3 ปีนะครับจึงปลดให้ ผู้ล้มละลายจากการเป็นบุคคลล้มละลายนับตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคม 2564 เห็นไหมฮะ เป็นบุคคลล้มละลาย 3 ตุลา 61 ปลด 4 ตุลา 64 วันชนวันนะฮะ ปีชนปีเลยฮะ 3 ปีเป๊ะนะครับครบปุ๊บปลดปั๊บนะครับ มาดูข้อกฎหมายครับก็คือเป็นไปตามพระราชบัญญัติล้มละลาย มาตรา 81/1 นะกฎหมายบัญญัติว่าบุคคลธรรมดาซึ่งศาลพิพากษาให้ล้มละลายแล้วให้ปลดบุคคลนั้นจากล้มละลายทันทีที่พ้นกำหนดระยะเวลา 3 ปีนับแต่วันที่ศาลได้พิพากษาให้ล้มละลายเว้นแต่ ละจะเป็นพวกกลุ่มพิเศษละนะ พวกพิเศษนะ 81/1 วงเล็บ1นะบุคคลนั้นได้เคยถูกพิพากษาให้ล้มละลายมาก่อนแล้วและยังไม่พ้นระยะเวลา5ปีนับแต่วันที่ศาลได้พิพากษาให้ล้มละลายครั้งก่อนจนถึงวันที่ถูกศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์ครั้งหลังให้ขยายระยะเวลาเป็น5ปีกลุ่มนี้คืออะไรกลุ่มนี้พวกไม่เข็ดนะฮะล้มแล้วล้มอีกนะฮะก็จะถูกขยายจาก3เป็น5ปีนะครับ มาตรา 81/1 วงเล็บ2บุคคลนั้นเป็นบุคคลล้มละลายทุจริตที่ไม่มีลักษณะตามวงเล็บ3เดี๋ยวจะไปพูดวงเล็บ3นะครับ ให้ขยายเวลาเป็น10ปีเว้นแต่ในกรณีที่มีเหตุผลพิเศษและบุคคลนั้นถูกศาลพิพากษาให้ล้มละลายมาแล้วไม่น้อยกว่า5ปีศาลจะสั่งปลดจากล้มละลายก่อนครบกำหนด10ปีตามคำขอของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์หรือของบุคคลล้มละลายนั้นก็ได้บุคคลนี้อธิบายคือ ก็จะเป็นพวกไม่ใช่แบบฉ้อโกงประชาชนก็คือไอเป็นคดียักยอกฉ้อโกงเล็กๆทั่วไปนะครับ ก็จะถูก ขยายนะครับ จาก3ปีเป็น5ปีถึง10ปีซึ่งก็จะอยู่ที่ดุลพินิจของ ผู้พิพากษาของศาลนะครับ มาตรา 81/1 วงเล็บ3บุคคลนั้นเป็นบุคคลล้มละลายอันเนื่องมาจากหรือเกี่ยวเนื่องกับการกระทำความผิด อันมีลักษณะเป็นการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนตามกฎหมายว่าด้วยการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนให้ขยายระยะเวลาเป็น10ปีกลุ่มนี้คืออะไร คือพวกที่ฉ้อโกงเงินประชาชนแบบตามที่เห็นเราเป็นข่าวฮะ พวกแชร์ลูกโซ่อะไรประมาณนี้ก็คือแบบ โกงทีเป็นร้อยล้านพันล้านอะไรอย่างนั้นเลยนะฮะกฎหมายนะครับให้ขยายเป็น10ปีนะครับ ในกรณีที่มีเหตุตามวงเล็บ1วงเล็บ2หรือวงเล็บ3มากกว่า1เหตุนะฮะให้ขยายระยะเวลาโดยอาศัยเหตุใดเหตุหนึ่งที่มีระยะเวลาสูงสุด เพียงเหตุเดียวก็คือแม็กซิมัมจัดไปเลย10ปีนะครับสรุปคือการจะปลดล้มเนี่ยปลดล้มทันที เมื่อครบ3ปีนะครับตามตัวอย่างประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ที่ให้ดูเว้นแต่นะครับมีข้อยกเว้นตามที่อธิบายไว้3ข้อข้อ1นะครับ วงเล็บ1ให้ขยายเป็น5ปีวงเล็บ2ให้ขยายเป็น5ปีถึง10ปีและวงเล็บ3ให้ขยายเป็น10ปีแต่ช้าก่อนนะถ้าเราคิดว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์3ข้อข้างต้น ก็แค่3ปีจริงๆเหรอไม่ใช่นะจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการหยุดนับระยะเวลาตามมาตรา 81/3 เข้ามาขึ้นให้ไว้บนหน้าจอนะครับเป็นกรณีที่ลูกหนี้เนี่ยไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ในการรวบรวมทรัพย์สิน ก็คือเมื่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์มีหมายหรือมีหนังสือแจ้งไปให้มาสอบสวนนะครับก็คือ ไม่มาให้การสอบสวนกิจการและทรัพย์สินของลูกหนี้นั่นเองนะครับเจ้าพนักงาน ส่งหมายส่งหนังสือแจ้งให้มานู่นมานี่ก็ไม่มาแบบนี้นะครับ ก็ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะครับก็จะไปขอให้ศาลมีคำสั่งหยุดนับระยะเวลา นะครับ ตามมาตรา 81 นะครับ ทับ1นะครับแต่รวมแล้วจะต้องไม่เกิน2ปีก็คือ 3 ปีนะครับแต่ให้หยุดนับไม่ให้ถึง3เข้าใจคือสรุปก็คือ5ปี <laughs> กรณีนี้ก็คือ ลากยาวไปเลย5ปีนะครับ อธิบายแบบเข้าใจง่ายนะครับคือหยุดนับหยุดไม่ให้ระยะเวลาไปถึง3อะไรเงี้ยก็คือจริงๆก็คือระยะเวลาเราหยุดไม่ได้เราหยุดเวลาไม่ได้นะครับก็คือในกรณีแบบนี้ก็คือไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยก็จะขอขยายไปที่5ปีนะครับก็คือขยายไม่เกิน2ปีอาจจะเป็น3ปีครึ่ง4ปี4ปีครึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับสรุปไทม์ไลน์ปกตินะครับนับตั้งแต่วันที่ศาลได้มีคำสั่งให้พิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดขั้นตอน ในชั้นพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ1ปี6เดือนปีครึ่งนะฮะ ไปจนถึงวันที่ศาลได้มีคำพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลายก็อีกประมาณ8เดือนเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะ มีคำแถลงนะครับให้ปิดคดีครบ3ปี เมื่อศาลได้มีคำพิพากษาให้ล้มละลายก็จะปลดทันทีนะครับรวมระยะเวลาก็ประมาณ5ปี5ปีก็แบบเคสปกติ normal case ประมาณ5ปีนะครับก็ถึงจะเสร็จสิ้นนะครับ นี่ยังไม่ได้นับรวมแบบนับตั้งแต่วันที่โจทยื่นฟ้องนะฮะก็จะมีระยะเวลาเข้ามาอีกประมาณสัก3เดือนถึง6เดือนก็ประมาณ5ปีครึ่งนะฮะพูดง่ายๆก็คือเราต้องเข้าใจนะว่ากฎหมายกำหนด3ปีจริงแต่ว่ามันมีช่วงระยะเวลาที่ต้องให้เจ้าพนักงาน work คือคนที่ทำงานก็ต้องส่งหมายแจ้งอายัดแจ้งแบงก์ตรวจสอบที่สำนักงานที่ดินอะไรต่างๆพวกนี้มันจะมีระยะเวลาอยู่นะครับก็บวกอีกสักเล็กน้อยก็ตามระยะเวลาที่ผมได้แจ้งไปนะก็ประมาณ5ปีก็คือเคสปกตินะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วเราพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ